มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดของพวกเราสองคนอีกแล้ว ปกติเราก็สิหยุดทุกวันจันทร์เนาะ แต่ว่าก็เป็นจันทร์เว้นจันทร์เดือนละสองเทื่อหั้นล่ะ วันหยุดมื้อนี้แบบว่าหยุดคุ้มค่ามากๆเลย หยุดแบบว่านอนเต็มอิ่มเต็มที่มากๆเลยแหละ นอนจนแบบว่าบ่กินข้าวกินน้ำเนาะ กินข้าวบ่เป็นเวลาเวลา โรคกระเพาะข้อยก็กำเริบอีกแล้วเด้พี่น้อง เจ็บท้องอยู่ห่มๆอยู่บัดนี้ นี่ล่ะสาเหตุหนึ่งข้อยบ่อยากหยุดเลย หยุดยามใดก็คือตื่นแล้วก็กินข้าวบ่เป็นเวลาเวลา เฮ็ดให้ข้อยก็ต้องมาเจ็บท้องอีกเด้บัดนี้ แต่ยามตอนเช้านั่นก็บ่ได้นอนตื่นสายดอกพี่น้อง ตื่นตั้งแต่เช้าๆพู้นล่ะ ลูกชายอยู่บ้านเปิดเทอมมื้อแรกก็ตื่นมาส่งลูกชายไปโรงเรียนซะก่อน แล้วก็ค่อยนอนต่อ กับข้าวยามเช้าก็เฮ็ดกินง่ายๆคือเก่าล่ะค่ะ ผัดข้าวคนละจานกับนายช่างเก่งเนาะ มื้อวันหยุดบ่ต้องกินอิหยังยากวุ่นวายดอก เพราะว่าบ่ได้ไปเฮ็ดงานเนาะ กินข้าวกินปลายามเช้าเสร็จเรียบร้อยเนาะ ข้อยก็บ่ได้รีรอเด้พี่น้อง ก็คือไปนอนต่อเลยนะ เป็นสีง่วงๆแหม มื้อนี้ก็คือบ่อยากเฮ็ดหยังเลย บาดเพื่อสิตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งพี่น้อง โอ้ย เกือบบ่ายสามโมงแหนะ นอนมาราธอนอุบาทนอนแข่งกันเลยกับนายช่างเก่งน่ะ ตื่นขึ้นมาบ่ายสามโมง บาดนี้โอ้เลยฮอดเวลากินข้าวเที่ยงพี่น้อง บาดมากินข้าวอีกทีบาดนี้โอ้ย โรคกระเพาะมันสิไปไสล่ะบาดนี้ หลังจากที่หาข้าวหาปลากินยามเที่ยงเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะ แต่ว่าก็ยังใส่ชุดนอนคือเก่าเด้นี่ ขณะนี้เวลาบ่ายสามโมงแล้ว ข้อยก็ยังบ่ทันได้อาบน้ำอยู่เด้พี่น้อง ข้อยก็สิมาหาเฮ็ดเวียกเรือนเวียกซานซะก่อนเนาะ บ่แม่นวันหยุดก็สิเอาแต่นอนเลย มันก็สิบ่แม่นซั้นแหล้ว บ่ได้เวียกได้งานหยังก็ได้ เพราะว่าเวลายามมื้อเฮ็ดงานเนาะ เลิกงานมาก็อยากพักผ่อนเด้ เฮ็ดกับข้าวกับปลากินแลงแล้วก็บ่อยากเฮ็ดหยังเด้พี่น้อง ก็สิอาศัยมาเฮ็ดยามมื้อวันหยุดจั่งซี้ล่ะ เวียกในวันหยุดของตุ้งในมื้อนี้ก็บ่ได้มีอิหยังเนาะค่ะ ก็สิได้แค่ล้างห้องน้ำนี่ล่ะ กับพับผ้าพับแพรหั้นล่ะ ส่วนผ้าน่ะก็ซักไว้ตั้งแต่เช้าๆ นายช่างเก่งเด้อค่ะ เป็นผู้เอาไปตากให้ อยู่นำกันก็สิซอยหยิบจับเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ผู้ละสิ่งละอย่างเนาะ เวียกเรือนเวียกซานเรามันก็สิได้เสร็จเรียบร้อยเร็ว ส่วนนายช่างเก่งน่ะเพิ่นก็สิเฮ็ดเวียกเรือนเวียกซานซอยตุ้งแบบนี้เป็นประจำหั้นล่ะค่ะ บ่ว่าตากผ้าเก็บผ้าหรือว่าหุงข้าวหุงปลาเนาะ มันก็สิเป็นหน้าที่ของเพิ่นอยู่แล้ว มื้อเช้านี้เลานั่งตากผ้าเลาก็นั่งเว้านั่งจ่มอยู่ผู้เดียวเด้ มีที่ไหนผัวช่วยทำงานบ้านว่าซั้น สิไปหาไสได้ว่าซั้น มันก็จ่มมันก็เว้าอยู่ผู้เดียวหั้นล่ะ ข้อยก็สิว่าเฮ็ดจั่งใด ขอบคุณมากๆค่ะ คุณสามีพู้นตั่ว ย่องใส่เอาล่ะเนาะ คลิปนี้ข้อยก็จะมาเว้าเรื่องห้องน้ำในประเทศเกาหลีเนาะ หลายคนก็ยังถามเข้ามาอยู่เนาะว่า ถ้าไปเฮ็ดงานประเทศเกาหลีนี่มันสิไปเจอส้วมหลุมคือสมัยแต่ก่อนบ่ ส้วมหลุมในที่นี้ก็คือเป็นส้วมที่นั่งติดพื้นเลยเด้พี่น้อง บ่มีบ่อนงอยขึ้นเหยียบหรือว่าอิหยังต่างๆคือสมัยนี้เนาะ ตุ้งก็บ่รู้จะอธิบายจั่งใดเนาะ ไปหา search เบิ่งอยู่ในเว็บในหยังต่างๆเอาก็แล้วกันเนาะ แต่ก็เว้ารวมๆแล้วมันก็คือบ่น่าเข้าหั้นล่ะส้วมหลุมก็ได้ บางหม้องบางบ่อนที่นายจ้างเพิ่นบ่หัวสมัยใหม่ เพิ่นบ่ได้มา support ลูกน้องในเรื่องห้องน้ำห้องในนี่ เพิ่นก็ปล่อยให้ลูกน้องเข้าห้องน้ำแบบส้วมหลุมเลยเด้ อย่างเช่นงานสวนนี่ก็ยังมีเจออยู่ค่ะ ห้องน้ำที่เป็นส้วมหลุม แต่ว่าคนงานบางคนน่ะเพิ่นก็บ่ได้มาซีเรียสเรื่องนี้เนาะ เพิ่นก็สามารถอยู่ได้อยู่ ก็คือว่าล่ะเนาะ คับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยาก เถ้าแก่เพิ่นอาจจะดีในเรื่องอื่น แต่ว่าเพิ่นอาจจะบ่ได้มา support เรื่องห้องน้ำ อาจสิจ่ายเงินเดือนตรง อาจสิได้เงินเดือนหลาย แค่ห้องน้ำแค่นั้นเพิ่นก็สิล้างทำความสะอาดเอา เพิ่นก็สามารถเข้าได้แล้วจั่งซี้เนาะค่ะ ส่วนตุ้งกับนายช่างเก่งนี่ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยล่ะค่ะ โชคดีที่สุดมาเฮ็ดงานฟาร์มหมูฟาร์มนี้เพิ่นก็ support ทุกอย่าง บ่ว่าหม้องพักหม้องเซา ห้องน้ำห้องในอิหยังต่างๆนี่ก็คือทันสมัยหมดเลยค่ะ เฮ็ดเวียกเรือนเวียกซานเสร็จเรียบร้อยก็หาอาบน้ำอาบในมาหากินข้าวกินปลาเด้ บัดเทื่อนี้ก็มาใส่ชุดนอนเพื่อจะนอนในยามแลงอีกมื้อหนึ่งแล้วเด้อบัดนี้ <laughs> แต่ว่าก็ยังอยู่ในชุดนอนคือเก่า กับข้าวของตุ้งในแลงนี้ก็สิเป็นกับข้าวคนป่วยเด้บัดเทื่อนี้ เพราะว่าเจ้าของเจ็บท้องกินอาหารรสจัดบ่ได้ก็สิกินอาหารรสอ่อนๆไปซะก่อน ส่วนกับข้าวนายช่างเก่งนะตุ้งก็สิเฮ็ดกับข้าวอย่างอื่นให้เพิ่นกิน แลงนี้ก็สิได้เมนูแกงอ่อมปีกไก่ใส่ใบกะเพราหอมว่าซั้นเด้พี่น้อง แต่ว่าก็แซ่บคือเก่าหั้นล่ะ ใส่ผงนัวหลายๆเอามาเด้อ บัดนี้มากินข้าวแลงนำกัน